เอาความสลักเลย ฮะ อ่ะเอามาใส่
นี่กำลังซับไปกิน
ร้านปิดแล้วล่ะ
เนี่ยง่ายๆสุกแล้วก็มัน มันน้ำมันจากอันนี้มันดีต่อสุขภาพเลย
แก๊สนี่เป็นแก๊สกินได้เนาะ
อืม โอ้เริ่มแห้งแล้วครับนะ
นะครับเอา
กินมาเลยเนี่ยหอม
หลับไปต้องแห้งๆเนาะ
อ๋อน้ำปลาต้องแห้งๆ อืมอืม ค่ะมา มาเรากิน สวัสดีครับ วันนี้เจอกันแหมแล้วชมรมที่เราอยากกินลำ นะฮะผ่านไปละสาม อี พี นะเดี๋ยววันนี้ผมมีผักมาด้วยนะครับ อันนี้ผมมีอันนี้ซื้อมาแล้วอันนี้เสือร้องไห้แบบพรีเมียม เป็นเนื้อแบบเนื้อพร้าวนะครับมันพร้าวเลย แล้วนี่ก็จะเป็น เสือน่องลายนะฮะ เดี๋ยวต้องถามกุ๊กก่อนแต่เสือร้องไห้นี่เดี๋ยวจะจะจัดให้แบบคนห้องว่าเผาแบบสดๆเลย สวัสดีครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ รุ่งโรจน์การเกษตร อย่างห่างต่ำการเกษตรนะโหนี่ขายนี่ โอ้ปอเลี้ยงมันหนองมากันเนี่ยฮะคอนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ปอเลี้ยงมันหนองมาอย่างนี้มาปั่นนี่ไง เจ้า ปั่นอย่างนี้พี่
วันนี้ลาบลาบปลาลาบปลา
โอ้นี่มีลาบป่า อ๋อนี่ปลา
ตอนมาลาบอ่ะ
ปลาอย่างพี่
มาลาบต้อยหน่อย หมอ
อ๋อปลาปลาสร้อยเหรอ เอาซ้อเองเหรอมาซื้อ
ซอกคนเดียวด้วยกัน
นั่นแหละ
เป็นเองเหรอ
เออมีแหน่งมีแหน่งเฮ้ย
นี่ใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลังอันนี้ผมเป็นเนี่ยเสือน่องลายเอามาทำอย่างนี้พี่หรือพัดเอา
น่องลายน่าจะเหนียวน่องลาย
ง่ายดี ฮะเหนียวว่ะมันก็นุ่ น่องลายนะ หนึ่งซ้ำเย็นไม่ได้เนาะต้องถอดเดียว
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มักทอดก็ได้
มักถอดเนาะเดี๋ยวแต่ผมมีเสือร้องไห้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเผาเขากิน
อ๋อ
เผากินนี่เนาะ ได้อันนั้นมีไหนล่ะประจวบของเขาอ่ะ
แต่ว่างไปซื้อเครื่องดื่มนะ
อ๋อก็นึกว่าขับรถปิกบ้านนี่ ใจเนาะ มา อ่ายุน นี่แต่งตัวสบายๆนะครับเนาะ อือฮึ ต้องยืนแบบ นี่ใส่ใส่ใบเพื่อกลางด้วยเหรอ
วางกลุ่มอ่ะวางต่างหนังวางกลุ่มนะหนังวางกลุ่มหนัง
ฮะ
ว่ากลุ่มอ่ะกลุ่มแค่กลุ่มอ่ะ
กลุ่มหนังเนี่ย
วาง
มันเรียบกันนะ
ไปห้าก็
บอกนี่เนี่ย
มันเรียบกัน
นี่ก็ได้หรอก พอดีอยู่ เรากลุ่มกลุ่มกลุ่ม
จะมอยออกลงวางนั่นนี่มันเรียกแต่ไหน
เอาเอา ร้องไหนก่อนอ่ะ ล้างแล้วผมร้องเลยฮะไปเขียว
นี่กำลังซับกิน ใส่หน่อยนี่กัน
บิดไปบิดมามันสั้นกว่า
อืม
เออแรงมันรู้ เริ่มแรงแล้วด้วย เดี๋ยวห้องมา
ไม่ฟังเหมือนอ่ะ
วางวางกระดานเลย ฮะ
เอามาใส่
ไม่ได้หรอ
ใจประการเลยอ่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยอยู่นะเอามาเอามา
มันเป็นเอกลักษณ์ของคนเหนือโลกเสียงลาบ คนอยู่ไกลนี่ได้ยินเสียงลาบที่ใจดีละ
มันก็ยังเห็นปุ่มอยู่แหละ
ผมมันหมดตอนมันก็ขอแบบกันยึ่งนะ
เอานี่ออกก่อนนะ
มีบ่มีบ่มีอยู่นั่น
วันนี้ได้เนื้อชิ้นสวยนะครับ ร้านไอ้ป๊อปนะป๊อปสันปอ นี่นะฮะจะได้เป็นหนังพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะเผา เผาด้วยแก๊ส แหมนะฮะ เดี๋ยวให้ให้นักชิม อันนี้ได้สูตรจากลุงเด่นมา
ผมมีที่กำนี้กัน
<laughs> นี่ไง นี่ ได้อยู่ครับได้อยู่
ตีคันไหนนี่กัน
ครับ กินคนตีคนตีก็ได้นะกิน
นี่มันโต๊ะนโคแสนสี่อีบูร้อย เอาเจ็คเก็ตสองเลย
สองร้อยนะเอา
อย่างเดียวอ่ะ ไม่รู้ พี่รู้
โอ้โม โมคนละโซนอ่ะ
เออบูร้อย
ยูโบบวก โอโฟ
อะโป เพราะว่าเขาว่ามันมันผมมันต้นมันแตกแล้วมันเต็มเดียวเนี่ย มันจะแหล่งน้ำเดียวนะที่มันเป็นขาวๆนะไปห้อยยาแตงยาแก้เสบแบบ
ลำมันอ่ะ
ผมไปพอนี่หูที่มันมันแตงง่ายอ่ะ มันแตงบนอ่ะแล้วผลมันเข้านะ
ครับเดี๋ยว ขอจานนิดหน่อยผมไว้ก็ได้
จาน
จาน
เนี่ยเนี่ย
อะไรนะครับ ต้มต้มแซ่บ อืมวันนี้เราจะ
เราเหลือจานน้อย มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สามขวด
มีเหรอจานน้อยนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
อืม
เดี๋ยวจานมันได้กัน
นี่นะจานน้อยจาน
ต้องน้อยนี่
เอาจานงานหน่อยกันก่อนผมลงคิดลงเครื่อง จานกับเก็บกว่า อย่างนี้จ้ะ
มันจะเค็มหน่อย
เออ
รสดีโรย สาเหตุที่ผมเอาอันนี้มาเองครับเนี่ย เอาเขียงมาเอง เขียงนี่ผมจะไม่จะได้
อันนี้ใช้ใช้งานบ่อยขนาด
ใช้งานบ่อย อันนี้ก็ได้กินก็ว่าเขียงเนี่ยนะ
เหลียวเดี๋ยวตอน
โอ้
เออ
นี่
โอ๊ะวัดวัดวัด
เฮ้ย
วัดวัดไม่นะ
เหี่ยวเหี่ยวยุกย่ำแล้ว เด็กต่างกัน
หลวง
กันมาเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งตับมาบอก
เห็น เหมือนจากเชฟมิชลินหัวใจเนี่ย
เอาไก่ต้มไข่หน่อย
อ๋อ
ไปยังไปยัง
นี่ห้องไง
ขนาดลาบคนนี่บ่งบ่งไม่เดือดร้อน
เราวางบนนี่หน่อยเออ
เอาเอาเขียงนี่ครับ
เออกะ
ตัวไอ้อยู่เพิ่มลายอะเมาอ่ะ
ใส่อย่างเห็นใส่ใส่อย่างเห็นย้อนเล่าด้วยกันย้อนกัน
เยอะครับ กิน มัน
โอ้ลายุน ได้ทุกอย่างแล้วนี่ตั้งแต่ โบกปูกระเบื้องติดซิ่งล่างถ้วย
ครบวงจรเลย
โอ้จอน
อยากกินเหรอ
ครบวงจรเลย
อยากกิน
ล่างถ้วยล่างจอน
โอ้ยยังไม่ได้ครับบอกกันได้ได้กันนะ
ได้ละได้แล้วอ่ะ
อ๋อโอ้หม้อเฮ้ย
สั่งลูกข้างผมไว้ล่างขึ้นมาก็ล่างถ้วย เออมันจะย่างกัน เอาเอามาล่างถ้วยเลย
เอาประมาณหมอนะ
เมียผู้หันจะได้สุมาน
ซอยเส้นซอยเส้น
จบแล้วบอลนี่
จบแล้ว
ว่าผมรู้มา
คนนี้เตอร์ฮะ
กินพอสามกองอะไรเงี้ย
มากัน
อันนี้แบบดิบนะ อันนี้แบบสุกสุกดิบดิบ อ่ะปากคอน ชมรมเบาเคิร์นในอดีต ประธานชมรมเบาเคิร์นเดี๋ยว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 นี้เป็นเสียละ ต้องกินนะครับให้เหรอ
อืม
กำลังเคี้ยวกันอยู่อ่ะ
อืม
เป็นไงของ มันก่อนมันงึบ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 นะ
กำลัง
อืม
อืม
นะ
โอ้
สู้ถึงได้อะเนาะ
เปิ่นมาเอาซุปถึงในครับมันหมกมันกึบกึบเนี่ย น่าอยู่นะครับกินด้วยกันนะ
ตอนนี้ตอน
โอ้โหแกบอกเลย
นะเหนียวอะ
ปลาไข่เค็มเลย
ให้นักเกลือมันหน่อยเนาะ
เกมนั้นหนอก
หืม
เกมนั้นหนอก
อืมเค็มหน่อย กินต้องมันแข็งกว่านี้หน่อยนะ หอมหน่อย อืม อ่ะโอเคมัน
มามา
เสือร้องไห้
โอ้
แค่ให้มันเสือนะอะไรนะ
หืมตัวเสือหรอ
นี่
อื
น่ะ
วันหลังต้องทำตามครับอร่อยมากๆขนาดเหมือนน้ำจิ้มนะเนี่ย
อืม เห็นไหมครับไม่เกลือร้อนๆอ่ะ
ป้อมใบหอมมีวันไหน เออนั่น หืม มีในตู้เย็นไหนวะแต่พื้นอ่ะ
กินเยอะกินง่ายสุกแล้วก็มัน
ร้านปิดแล้วล่ะ
มันน้ำมันจากอันนี้มันดีต่อสุขภาพด้วยนะ
แก๊สนี่เป็นแก๊ส กินได้เนาะ
ขนาดของเราเนี่ย
เข้าหมอตรวจว่าเป็นมะเร็งนี่นะตาเถอะ ตาเถอะมันตึกเป็น <laughs> เป็นได้ เอากินยาฆ่าเชื้อมันแล้วกลัวอะไร เมื่อก่อนผมยังกินนอนนอนดิบๆเลย ช่วงนอนแด้
เออนอนใจนะ
อืมนอนนอนนอนไม้อะ
สำคัญเลย
กล้าเว้ย
พักไทยของยนต์มันมีมันลาบอ่ะมันต้องมีอย่างพักไทยของยนต์
มีว่ะหลังบ้านก็มีว่ะ
มีนะ มีนะมีนะ เดี๋ยวโคตรโคตรนะ
ฮะ
เออเดี๋ยวป่าจวบป่าจวบมาจ้าเดี๋ยวจะมาได้กินแล้วเด้อ
เลี้ยงกัน
ซื้ออย่างเหรอ
นี่ว่ะ
ซื้อของกิน เนี่ยกินให้เมียก่ะ
ว่ะ
เนี่ยกินให้เมียให้ลุงนะกะ อืมน้ำมันเยอะเยอะ อ่าโยนกินคำเคียงนี่ก็ได้อ่ะ หอมมาแล้วครับผัดน่องลาย เมื่อกี้เหมือนทานได้ถ่ายครับกัน เมาเผา ปลาจิ้มล่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าลองจิ้มลองจิ้มก่อน ผัดน่องลาย
บันเหนียวเหมือนกัน
อันนี้สูตรไผ่เนี่ย
สูตรไออิน
แต่มัน
แต่เนื้อผมมา
แม่ง
แต่จะกิน
เนื้อ
ก็แม่งก็
ไปหน่อย
จากบ้านคายเลยนั่นเนี่ย
นะ
เนื้อจากน้ำน้องเอื้องอ่ะ นี่
เดี๋ยวถ้าเกมไปนิดหนึ่งเพราะว่า
อืม
เกลือตกใส่
ซีอิ๊วขาวมันหูใหญ่
อ๋อแล้วจั่วจั่ว
จับพอดี
อืม จะบดี
ท่านจับพอดีว่ะ
เออ นี่รสชาติ
อันนี้อย่างมันนี่
ครับก็มี
เนื้อน่องลายครับอายุนอ่า กับแก้มของเราเพียบ
พัดนี่กับมันเหนียวเนาะ
โชลม ฮะ
บอกค่อยเหนียวเลยอะ
มันเหนียวเจ้าเจ้ามันหนุ่มรู้
แม่
คนขายหนุ่มรู้งามเลยเนอะ
ท่านหมอ
วันนี้เปิดทำโป ไปแต่ไปอุดหนุนมาละสามอย่างสองร้อยเป็นของใจแข็งอะ
อ๋อ
จะเลือกเอาอย่างก็ได้ค่ากันก็ได้ที่เจี๊ยบอะที่เจี๊ยบอะ มันขายนะ จัดโปรน้ำท่วมสามอย่างสองร้อย
นาย นึกว่าเธอว่าเจี๊ยบห่างต่ำ
ก็เจี๊ยบพังตามนะครับมันก็คือหุ่นอันหุ่นกับน้องเอื้องเขาไง อ่านี่เปื่อนเปื่อนน้องเจี๊ยบไง
งั้นพริกทอดเนี่ยโรยหน้าไง
อืม
เผื่อไข่มักเผ็ด
อืม
จริงตามแต่แต่เจอฮะคั่วกึ่งนะ
คั่วกันเดียวต้องคั่ว
หาเอารวยเกินนะ
อืม
คั่วกึ่งมัน มันมันเหนียวล่ำไป
อืม โหนี่ ปลาสร้อยวันนั้นเรากินเป็นปลา ปลาตะเพียนเนาะ
อืมนั่นปัดในปัดตะเพียนเนาะ
ปลาใน นี่เป็นปลาสร้อย เสียดายพริกลาบลุงเด่นหมด
ดีกับมด
จริงจริงไม่ใช่หมดอะแต่ว่าเอา เอาไปเอาไปฝากคนขาย
ลุงเด่นมีรู้
ใช่ก่อ
วันนี้
หลับป่า
ขมแล้วเนาะ
มัน
ที่ป่านี่อย่างติ๊ก
แค่ขี้ปลานี่
อย่างติ๊ก
เพิ่นว่าขมแบบ original ดีกว่า
โอ้นั่ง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 
อืม
นั่งใกล้กิน
แต่ก็จิ้นดีกว่ากัน เหนียวเหนียว
ระวังระวังปากหักนะ ชูในปากจนหักกันเหนียวเหนียวมัน
ฝากครับเลย
มันมันมันเหนียว
เหนียวนี่ปากจนหักนะ
อันนี้ก็เป็นหอม
เหนียวเกินนะ
หอมนี่ใส่ทีหลังนะครับเนาะ
เหนียวกูเจ้าแต่เจ้า
หรือว่าใส่เลย
โรยหน้าโรยหน้าโรยหน้า
เลยล่ะ
เอาเลยนะ
เอาหอมนี่โรยหน้ากะ
ครับแล้วแต่ครับ
ไปแล้วแต่จะได้
โรยโรยในก็ได้โรยหน้าก็ได้อร่อย
โรยในบ่โรยในบ่
ได้
เนาะ
มันไม่เข้าเนื้อไง
ใส่เนาะ
โต๊ะเลย
ใส่นะ
กินก้ำทุกปีทุกเป็นอยากไปได้
เป็นอย่างบอกจะไป จะไปเป็นยูทูบเบอร์นะ
ลาบเป็นอย่างเงี้ย
เออบ่ได้เนี่ย
น้ำได้กิน
มันเป็นยูทูบนานได้กินอ่ะ
เอามันเป็นของกินมงคลนี่มันได้จื่อมันอะลาบเนี่ยเนาะโจกลาบเนี่ย
อืม อ๋อเหรอ โชคลาภเนี่ยเนาะ
งานแต่งต้องมี งานบ้านใหม่ต้องมี
อืม อืม โอ้นผมไม่ได้
แต่บ้านโซมิซาเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวแต่งงานผมจะเอาป่าออกป่าออกบ่อนั่นแหละ
ว่า จางพริกฮะอย่างนั้นเดี๋ยวแท่ง
มาแต่งเอามัดหมอกมัดมือมัดตีนวะเนาะ
ใส่กันเร็วๆนี้เลย
อืม
นี่จะใส่ตู้เย็นไว้
พวกเกลืองเนาะ
เดี๋ยวรอ
ได้เลยเออเลย
รอแฟนเปิดนั้น พินัยกรรมทำพินัยกรรมกัน <laughs> นะ อืม ใส่น้ำซุปให้หน่อย อืม นี่ปาโลได้ต่อเติมตรงนี้มาแล้วนะครับ
โอ้
เนาะสบายง่ายเลย
ง่าย
เวลาทำเสร็จแล้วก็โจ่งไปบนจูดลงคลั่งคลั่งเนี่ย
ใส่ใส่ ลงอ่างล่มเลย
เรียบร้อยลงอ่างเรียบร้อย ง่าย
เข้าใจคิดเนาะ
คือเมียล้างหรอ
ทำไมล่ะ หรือว่าก็ต้องตุ๊บนี่ออก <laughs> โอ้เริ่มแห้งแล้วครับนะ
ครับเอา
กินมาเลยเนี่ยหอม
หลับไปต้องแห้งๆเนาะ
อ๋อน้ำปลาต้องแห้ง
โอเค
ๆยำพริกเหรอพริกเอาเลยอ๋อเอาไว้แต่งหน้า
เดี๋ยว ตัวหน้าจาน
อือฮึ
ตับตับตรงนี้แหละ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ตึ้งมีมากเลย
โอเคครับ
ไหนดูครับ ยกหน่อยยกยกหน่อย อืมอืม ไปมา
โอเคจะ
ไปเรากิน
รับประทานกัน อืม
หัวเป็นไฟนะหมดเลยเนี่ยหมด
ซุปกับลำเลย นี่หม้อตะเกียบ ซุปกับหม้อ ผมทำ
แป้งแป้งลงมาจับรอย
อืม
ซุปซุปหน้ามันจะเยี่ยวรอ
ถ้าใน
ใช่ครับมัน
สถานที่ที่ว่าเขานี่นี่หน่อยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะแม่
ใส่ เหมาะเนาะ ใส่ถุงเนาะ
แม่แม่แม่
ใส่ถุงกานี่แกเนาะ
บนไห่บนสวนบนห้างบนดอยบนอย่างนี้เนาะ
อ่า อืม
กลางโต่งเนาะ
น่ะแข็งตุ่งแล้วเนาะ
อ๋อ แกงตุ่มปลาขวน
เดี๋ยววันหลังเอาวันหลังเอาสาวลาวมาย่างปิ้งเป็ดปิ้งไก่นี่
อีอ่ะอืม
แกงตุ่มปลาขวนนะเนี่ย
อืมสบายดีนะวันเดียววันหลัง import สาวลาวมานะ
อืม
แน่ว่ะ
ธรรมดาเนอะมาสารามา
โดยโดยชอบโดยมันใช่ไหม
ถ้าถ้าเขามาไกลอากาศตัวต้องนั้น
อืมเปิ่นเปิ่นเป็นอย่างช่วงนี้เปิ่นคือเขามีรายได้อ่ะ
อ๋อ
เดือนหนึ่งแปดเก้าพันมันมีที่พักโอเคแล้ว ว่าเธอกินมันเปิ่นดี ก็เป็นข้าราชการเป็นครูสอนอยู่ปุ่นเงินเดือนสามสี่พันเองอ่ะ
อ๋อ
อืม เขาเป็นตำรวจเงินเดือนสี่พันเจ็ดอ่ะ เป็นครูเงินเดือนสามพันอ่ะครูสอนประถมอ่ะ สามพันเท่านะ น่ะมันไปอยู่ได้ เขาเล่นเล่าออกเป็นครูมันเป็นแม่บ้านกรุงเทพอย่างเงี้ย
อีซ้อเมียลาวงามๆดีกว่าเนาะ
ได้นะกัน
ถ้าเขาได้ของเอาก่อน
ไอ เอาถ้าเขามาถ้าเอามาบ้านเขากับจ้างกับตัวมาเนาะ
พูดภาษาไทย
เขาก็ต้องทำพาสปอร์ตเขาอะ
อ๋อ
ทำพาสปอร์ตแล้วก็ทำ คล้ายๆเขาเป็นนายจ้างเลยล่ะจ้างมาใช้ในงานเลยล่ะ
อ๋อ
อืม
มันต้องมาอย่างนั้นนะอ้าวเนาะเป็นแบบเป็นนั้นเป็นห้อยอย่างก็
ต้องอย่างนั้นแหละก็อืม มาเสิร์ฟมาปิ้งมาย่างคือผมก็อยากจะได้สูตร
โคตรอ่า อืม
ปิ้งเป็ดปิ้งแพะคนลาวมาตัวเขาก็จ้างเขามาคือเขามีประสบการณ์เขามีเรือแปลงแล้วเขาก็สอนเขาไป
เอามาเป็นแม่บ้านเลยกันอ่ะ
มาได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ขั้นตอนยุ่งยากนะมันเลยก่อน
ผมผมมีแฟนแล้วไง
มันมีเจ้าของว่ะ
อืมแง่
อ่าผมมีแฟนแล้ว
อืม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 
สงสัยใกล้ละ ใกล้จะรู้พ้นจากคนนั้นละเนาะ
ใช่ อืม
แบบเปิดตัวถ้าเกิดอ่ะ
เปิดมาได้เตื้อ